สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องจ้า วันนี้อยู่ที่นะครับ อำเภอ กบินทร์บุรีนะครับพี่น้องครับ ย้ายสนามมาตรงนี้นะครับ แต่ก็ จืนอยู่นิดนึงครับ แต่ก็ไคกว่าหม้องวังเช้านะครับหม้องวังเช้านี่ จืนๆนะครับ บรรยากาศการลงลังนะครับพี่น้อง สู้ๆจ้ะพ่อป๊าดคือได้ใส่เสื้องามแท้ <laughs> บ่แม่นล่ะพี่น้อง โอ๊ย เละหลายเละหลายเละหลาย แต่ก็ดีอยู่จ้ะมีหม้องย่างไคกว่าวังเช้าวังเช้านี่เละ ทั้งเละทั้งดินแดง ขี้ดินโอบตีนพี่น้องครับย่างก็บ่ได้ โอ้มีรดน้ำด้วย รดน้ำอยู่ฝั่งนี้ ขวามือ เบิ่งสภาพตีนผู้ข้า เอาลังน้อยเราอยู่ไสนี่ เอาลังน้อยเราอยู่ไสโอ้ แนมหาจนว่า ถ้าเอาผ้าก่อน ผ้าอยู่นี่ หาวีผ้ามา
บ่แล้วจะเอาอย่างโชค
เอาผ้า มันเปียกเลยบ่ได้ใส่ลังหัว ถุงเท้าข้อยติดมานำบ่บัด
มันมีอีกคู่หนึ่งเด้บ่อยู่ข้าง น่ะ
อีแบงค์มาถามหาถุงเท้าอยู่
อยู่ทางนั้นอีกข้างหนึ่งน่ะ ถ้าแม่นเด้
อ้าวติดอิหยังล่ะบัด
มันเปียกอ่ะ
มันจื้นอะเปลี่ยนชุดหั้นก็ได้เอาตั้งแต่งหน้าอยู่นี่ ลากลังใหญ่ไปหั้น
เออ เออแป๊บนึง เราคือว่านางนั่นเลยตัว
มันไกล จั่งนั้นล่ะง่ายดี แห้ง แล้วก็มาเปลี่ยนนี่ก็ได้
เรื่องนี้ก็ได้เป็น
นี่แหละจั่งมาเฮ็ด ไปจัดก่อนบ่
ปูก่อนจะไป
เอาถือ
สวัสดีค่ะ อุลกร นะคะเข้าบรรยากาศของเรานะคะ แม่จะเป็นอันแอดมินด้วยนี่
สวัสดีจ้าค่ะ
คุณพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับสถานที่วันนี้
ให้สามคำค่ะ
คำว่า
จื้นและจื้นและจื้น
มันก็จะ
ไม่ใช่คุณแหลมนะคะ วันนี้เป็นคุณจื้น
จะเกือบบุกด้วยนะ กูทับอีกอันนึงบ่ เอาไม่มีสองผืนตัวนี้เจ๊
เพื่อนนั่นนี่ล่ะ
ปะ พี่โอปะ เก็บกาวติดแขว
เก็บค่าปั่นมึงอีห่า
แต่ว่าห้องน้ำอยู่ไสอะ
ของน้ำนางานเด
จักห้อง ยังโอ๊ย8 นาทีแล้ว
เดี๋ยวเป็นฝ่ายถ้าเป็นกลาง
เดี๋ยวลงคลิปก่อนนะครับพี่น้องครับหาอาบน้ำก่อนครับนี่ครับหม้องอาบน้ำเรา มีที่อาบน้ำนะครับวันนี้ สวัสดีครับ